สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านบน YouTube นะคะ แล้วก็เพื่อนๆทุกท่านจากแฟนเพจ WANSUGAR Love Chinese Novel and Series แล้วก็ขนุนว่าขนุนชอบ by หวานชูก้านะคะ episode นี้เรามาต่อกันค่ะเทพกระบี่มรณะตอนที่ 10 นะคะ มือทั้งสองข้างของเจียงหยางเคอกำขวานไว้ในมือแน่น ขณะที่เขาก็จ้องมองไปที่เจียนเฉินด้วยความสนใจ ขอบคุณสำหรับบทเรียน เขาแค่ต้องเรียนรู้ เขาไม่กล้าดูถูกเมินเจียนเฉินเป็นครั้งที่สองอย่างแน่นอน ดังนั้นในรอบนี้เจียงหยางเคอก็เคลื่อนไหวอย่างระมัดระวัง เจียนเฉินเริ่มหัวเราะ และจ้องมองไปที่เจียงหยางเคอ มีร่องรอยความสับสนอยู่ในนั้น พี่สามเริ่มต่อสู้ในตอนนี้เลยหรือไม่ เจียงหยางเคอกุมขวานในมืออย่างมั่นคง ในเวลานี้มันใช้พลังเซียนเข้าช่วย เขาเริ่มโจมตีไปที่เจียนเฉินอีกครั้ง แต่ในครั้งนี้มันรวดเร็วกว่าเดิมมาก เจียนเฉินเพียงแค่กวัดแกว่งกิ่งไม้ในมือของเขา เขารู้สึกถึงความอัศจรรย์บางอย่าง บางอย่างที่น่าแปลกประหลาด บางอย่างในกิ่งไม้เชื่อมต่อกับเขา ในเวลาเดียวกัน ภายในจิตใจของเจียนเฉิน เขาอธิบายไม่ได้เกี่ยวกับความรู้สึกที่มันคล้ายคลึงกับที่เขาสัมผัสได้ในโลกก่อน ในตอนที่เขาจะจบชีวิตลง ตอนที่เขาเข้าใจพลังที่น่าอัศจรรย์ของขอบเขตเทพกระบี่ ระหว่างในช่วงเวลานั้น ในที่สุดเขาก็สามารถควบคุมกระบี่ด้วยจิตวิญญาณของเขา และส่งมันพุ่งออกไปนับร้อยเมตร ทะลุผ่านลำคอของต๊กโกขิวไป คิดถึงช่วงเวลานั้น เจียนเฉินดีดตัวเพื่อกระทำการบางอย่าง กิ่งไม้ในมือถูกส่งให้ตรงไปยังเจียงหยางเคอ วุม ทิศทางหันเหที่เจียนเฉินทำ กิ่งไม้นั้นดูราวกับว่ามีชีวิต และมันก็บินออกจากมือไป ตรงไปยังเจียงหยางเคออย่างรวดเร็ว กิ่งไม้นั้นทอประกายแสงสีขาวออกมา ปราณกระบี่ที่แข็งแกร่งจำนวนมากที่ออกมาจากกิ่งไม้ทำให้มันดูราวกับสายฟ้า ด้วยประกายแสงที่งดงาม กิ่งไม้นั้นพุ่งไปยังท้องของเจียงหยางเคอทันใดนั้นเมื่อตระหนักถึงวิถีของกระบี่และปริมาณของปราณกระบี่จำนวนมากจากกิ่งไม้ ใบหน้าของเจียนเฉินก็ซีดเผือดด้วยความตกใจ และเขาพยายามหยุดกิ่งไม้อย่างลนลาน ถ้าไม่สามารถหยุดกิ่งไม้ได้ ไม่ต้องสงสัยเลยว่ามันจะต้องแทงไปหาเจียงหยางเคอและฆ่าเขาเป็นแน่ แม้ว่าเขาจะไม่ได้ถูกฆ่าในทันที แต่เจียงหยางเคอจะได้รับบาดเจ็บที่อันตรายถึงชีวิต ซึ่งอาจจะก่อให้เกิดหายนะกับเจียนเฉินได้ ทันใดนั้นเองก่อนที่มันจะส่งไปถึงท้องของเจียงหยางเคอมันก็เริ่มช้าลงแต่มันก็ยังคงทิ่มแทงไปบริเวณนั้นอยู่ดีแต่ไม่มากจ้องมองมันหยุดนิ่งกิ่งไม้ในมือนั้นก็ทะลุเข้าไปยังชั้นผิวหนังแต่ถ้าเจียนเฉินไม่สามารถควบคุมมันได้ล่ะมันจะต้องทะลุผ่านท้องของเจียงหยางเคออย่างแน่นอนมันสร้างความหวาดกลัวให้กับเจียนเฉินยังไม่สามารถคาดเดาได้เหงื่อผุดขึ้นบริเวณหน้าผากเจียนเฉินสังเกตสิ่งเล็กๆเกี่ยวกับการเชื่อมโยงจิตวิญญาณเข้ากับกิ่งไม้ยืนยันมันอีกครั้งด้วยจิตวิญญาณของเขาที่ซึ่งควบคุมให้มันแทงเข้าไปเพียงชั้นผิวหนังของเจียงหยางเคอเจียนเฉินถอนหายใจด้วยความโล่งอกเมื่อรู้สึกถึงความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นจากบริเวณท้องของเขาช่วยไม่ได้ที่เจียงหยางเคอจะมีใบหน้าที่ซีดเผือกเมื่อจ้องมองต่ำลงไปเขาเห็นเลือดไหลออกมาจากบริเวณท้องใบหน้าของเขาเปลี่ยนไปอย่างรุนแรงเขาเริ่มร้องไห้งอแงน้ำตาไหลออกมาอาบแก้มของเขาราวกับว่าดวงตาของเขาไม่สามารถกักเก็บมันได้เลือดข้าเลือดออกน้องสี่เจ้าทำร้ายข้าท่านแม่ข้าไปบอกท่านแม่ข้าว่าเจ้าน่ะทำร้ายข้าทันใดนั้นเจียงหยางเคอก็ทำตัวเหมือนกับเด็กที่รู้เพียงแต่วิธีการร้องไห้เขาเคี่ยงขวานไม้แล้วก็ออกไปจากสวนตะโกนออกมาอย่างไม่หยุดจะอย่างไรเจียงหยางเคอก็เป็นเพียงเด็กอายุ10 ขวบเท่านั้นเขาไม่สามารถทนต่อการกระทำที่คล้ายดูทารุณเช่นนี้ได้ จ้องดูเจียงหยางเคอที่ลับสายตาไปอย่างช้าๆเจียนเฉินก็ไม่อาจทำอะไรนอกจากส่ายศีรษะของเขาช้าๆขณะที่เขาก้าวออกไปจากสวนก็เริ่มปรากฏความกลัวในหัวใจการลงโทษประเภทไหนที่เขาจะได้รับนะอะไรนะเจียงไปเจ้าล้อข้าเล่นหรือไรในห้องทำงานของผู้นำตระกูลเจียงหยางเจียงหยางป้าผุดลุกขึ้นจากเก้าอี้ด้วยความตกใจเพ่งความสนใจไปที่ผู้อาวุโสที่ยืนอยู่ด้านหน้าช่วยไม่ได้ที่เจียงหยางป้าจะไม่สามารถเก็บความประหลาดใจเอาไว้ได้จากสิ่งที่เขาได้ยินผู้อาวุโสที่ยืนอยู่เบื้องหน้าของเจียงหยางป้าเป็นถึงพ่อบ้านของตระกูลเจียงหยางเจียงไปเจียงไปพยักหน้ารับอย่างจริงจังนายท่านตอนแรกข้าก็ไม่เชื่อมันแต่บ่าวรับใช้ในโรงครัวหลายคนต่างยืนยันเป็นเสียงเดียวนายน้อยสี่ตอบโต้กลับไปหนึ่งในบ่าวรับใช้ที่ตัวใหญ่หนักกว่าเขาเกือบ100 ปอนด์ถูกส่งลอยออกไปไกลถึง5 เมตรและที่สำคัญบ่าวรับใช้ผู้นั้นก็ยังเป็นผู้ที่มีพลังเซียนระดับ3อีกด้วยเมื่อได้ยินเจียงไปกล่าวเช่นนั้นตาของเจียงหยางปาก็เบิกกว้างในข่าวใหม่ที่ได้ยินเจียงไปจ้องมองไปยังผู้นำตระกูลและหลังจากลังเลใจอยู่พักหนึ่งเขาก็ยังคงพูดต่อ นายท่าน นอกจากนี้ข้ายังได้ข่าวอะไรบางอย่างอีก เมื่อเร็วๆนี้นายน้อยสี่ได้ต่อสู้กับนายน้อยสามโดยใช้เพียงกิ่งไม้ นายน้อยสี่ก็โค่นล้มนายน้อยสามลงได้ อะไรนะ เสียงเอ๋อต่อสู้กับเคอเอ๋อและเสียงเอ๋อเป็นผู้ชนะเหรอ เป็นครั้งที่สองที่ดวงตาของเจียงหยางปาก็เบิกกว้างขึ้นกว่าเดิม นั่นถูกต้องแล้ว นายท่าน นายน้อยสี่ใช้เพียงกิ่งไม้ ขณะที่นายน้อยสามนั้นใช้ขวานไม้ เจียงไปกล่าวเสริม นั่นมันเป็นไปได้ยังไง เจียงหยางปาแทบจะบินออกจากเก้าอี้อีกครั้ง เซียงเอ๋อไม่สามารถใช้พลังเซียนขณะที่เจียงหยางเคออายุมากกว่าถึง3 ปี มีหนำซ้ำยังฝึกฝนพลังเซียนระดับ3ประกอบกับเคอเอ๋อก็ฝึกฝนวรยุทธ์ในทุกๆวัน แล้วเขาจะพ่ายแพ้แก่เซียงเอ๋อได้อย่างไร ช่วยหยิบกิ่งไม้ที่อยู่ภายในเสื้อ เจียงไปก็ส่งมันไปให้กับเจียงหยางป้าและกล่าวต่อนายท่านนี่เป็นกิ่งไม้ที่นายน้อยสี่ใช้โจมตีนายน้อยสามเจียงหยางปาหยิบกิ่งไม้ที่มีขนาดไม่หนาไปกว่า1 นิ้วของเขา ตรวจสอบมันไปรอบๆ เขาค้นพบลักษณะของคราบเลือดที่แห้งกรัง เจียงหยางปาสนใจเพียงคราบเลือดบนกิ่งไม้นั่น ขณะที่ปกปิดอารมณ์บนใบหน้า เจียงไปเคอเอ๋อยังสบายดีหรือไม่ นายน้อยสามไม่ได้บาดเจ็บอะไร นอกเหนือไปจากบาดแผลที่ผิวหนัง เจียงหยางปาพยักหน้ารับอย่างช้าๆ ด้วยใบหน้าเป็นกลาง ตรวจสอบกิ่งไม้นั่นอีกครั้ง เขาเริ่มคลางแคลงใจขึ้นไปอีก ในที่สุดเขาก็กล่าวออกมา เจียงไปกิ่งไม้เนี่ยไม่มีอะไรพิเศษ เท่านั้นไม่พอ มันยังไม่แหลมคมพอ อาศัยเพียงแค่แรงของเซียงเอ๋อ มันเป็นไปไม่ได้ที่จะสร้างการบาดเจ็บอะไรก็ตามให้กับเคอเอ๋อ เจียงไปพยักหน้ารับในความเห็นนั้น ตาของเขาส่องประกายสุขใส นายท่าน ข้าขอกล่าวแย้งท่าน ถ้าหากนายน้อยสี่สามารถฝึกฝนพลังเซียนได้ล่ะ ดูสิ่งที่นายน้อยสี่แสดงในวันนี้ มันเป็นที่ยอมรับว่านายน้อยสี่สามารถก้าวขึ้นถึงขั้นพลังเซียนระดับสี่แล้ว ไม่เช่นนั้นคงไม่มีทางที่นายน้อยสี่จะเอาชนะนายน้อยสามได้ ได้ยินเจียงไปกล่าวเช่นนั้น สีหน้าของผู้นำตระกูลก็สว่างขึ้นมาทันทีด้วยอารมณ์บางอย่าง สิ่งที่เขาปฏิบัติกับลูกชาย ซึ่งถูกยอมรับว่าเป็นอัจฉริยะ และกลับกลายเป็นเศษสวะนั้น ในยามนี้เจียงหยางปารู้สึกเสียใจเป็นอย่างมาก เจียงไป นั่นเจ้าจะกล่าวว่าเซียงเอ๋อไม่เพียงแต่สามารถใช้พลังเซียนได้ แต่เขายังสมควรถูกกล่าวว่าเป็นอัจฉริยะที่ยอดเยี่ยมคนหนึ่ง น้ำเสียงของเจียงหยางป้าสั่นไหวและเต็มไปด้วยอารมณ์สำหรับเด็ก7 ขวบที่ก้าวไปถึงขั้นพลังเซียนระดับ4น้อยคนนักที่จะทำสำเร็จในทวีปเทียนหยวน อายุเฉลี่ยของคนที่จะก้าวถึงขั้น4ย่อมแก่กว่านี้มาก เจียงไปพยักหน้าข้าจ้องมองการเจริญเติบโตของนายน้อยสี่มาตั้งแต่เยาว์วัย อาจกล่าวได้ว่าเขาไม่ใช่อัจฉริยะธรรมดาในสายตาของข้า ข้าเชื่อมั่นข้าสามารถกล่าวได้ว่านายน้อยสี่จะเหนือกว่าข้าในอนาคตอย่างแน่นอน เจียงหยางปาเริ่มที่จะสั่นสะเทือนภายในขณะที่ฟัง ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความตื่นเต้น และความไม่อาจเชื่อเพียงเล็กน้อย เจียงป่ายยังคงกล่าวต่อไป หลังจากที่นายน้อยสี่ถูกกล่าวหาว่าเป็นดังคนพิการ ไม่สามารถบ่มเพาะพลังเซียนข้านั้นได้พบว่ามันแปลกอย่างแท้จริง หากเป็นข้าที่พบเหตุการณ์เช่นนั้นข้าก็ไม่สามารถจินตนาการได้ว่าอะไรที่ทำให้อยู่มาจนถึงวันนี้ ด้วยความแข็งแกร่งที่นายน้อยสี่แสดงออกมาในวันนี้ข้ายืนยันในการคาดเดาของข้านายน้อยสี่ไม่ใช่คนพิการ แต่เป็นอัจฉริยะในการบ่มเพาะพลังอย่างแท้จริง เจียงหยางปาสูดลมหายใจเข้าลึกๆ หัวใจของเขาเต้นเร็วขึ้น แต่ก่อนจะพูดอะไรอีกต่อไป สมาชิกในตระกูลคนหนึ่งก็วิ่งเข้ามาด้วยท่าทีเคารพ นายท่าน นายน้อยสามได้รับบาดเจ็บ หูหยินสามปรารถนาให้นายท่านไปเยี่ยมในตอนนี้ ข้าเข้าใจแล้ว เจ้าออกไปก่อน เจียงหยางป้าโบกมือของเขาไม่สนใจสมาชิกคนนั้น ครับนายท่าน สมาชิกตระกูลทำความเคารพครั้งหนึ่งก่อนจะหายไปอย่างช้าๆ เจียงหยางป้ามองกลับไปยังพ่อบ้าน เจียงไปมันอาจจะดีถ้าพวกเราใส่ใจสุขภาพของเซียงเอ๋อบาง อย่างไรก็ตามเขาถูกละเลยมาเป็นเวลานาน หลังจากกล่าวจบทันใดนั้นเขาก็พูดเสียงต่ำ เจียงไปบ่าวรับใช้สองคนที่กล้าร่วงเกินเซียงเอ๋อในครัวข้าจะให้เจ้าขับไล่พวกมันออกจากคฤหาสน์ เป็นเพียงแค่บ่าวรับใช้ขั้นต่ำ แต่พวกมันกล้าร่วงเกินบุตรชายของข้า เจียงหยางป้า โดยปราศจากความเกรงกลัว เจียงไปหัวเราะและพูดสั้นๆ นายท่าน ชายรับใช้สองคนนั้นถูกขับไล่ออกไปเรียบร้อยแล้ว แม้ว่าคนหนึ่งจะถูกแนะนำโดยหูหยินใหญ่ หลิงหลง อีกคนเป็นน้องชายของหัวหน้าผู้คุ้มกัน แต่ตั้งแต่พวกเขากล้าตอแยนายน้อยสี่ก็ไม่มีเหตุผลที่พวกเขาจะอยู่ภายในคฤหาสน์แห่งนี้อีกต่อไป มิฉะนั้นข้าคงไม่กล้าออกไปบริเวณนอกคฤหาสน์เจียงหยางอีกครั้งแน่ ในห้องที่ถูกประดับอย่างกว้างขวาง มีเจียงหยางเคอที่นอนอยู่บนเตียง ด้วยใบหน้าซีดเผือก เขาเริ่มจ้องไปที่ผ้าพันแผลที่ถูกพันเมื่อเร็วๆนี้ บริเวณท้องของเขา ที่ขอบเตียงมีมารดาของเจียงหยางเคอหยูเฟิงหยาน ซึ่งอยู่ด้วยความกังวลใจ นางอยู่ไม่ห่างจากบุตรชายของนาง ไม่ไกลนัก เจียนเฉินและมารดาของเขาไปหยุนเทียนนั่งอยู่ด้วย ไม่เพียงเท่านั้นป้าใหญ่หลิงหลงและป้ารองไปยู่ซวง และพี่รองเจียงหยางหมิงเย่อทั้งหมดก็ยืนอยู่ในบริเวณรอบๆเตียง ยู่เฟิงหยานจ้องมองไปยุนเทียนด้วยความโกรธ น้องสี่ลูกชายของเจ้าได้ฝ่าฝืนกฎโจมตีเคอเอ๋อด้วยอาวุธที่อันตรายยิ่ง โชคดีที่เคอเอ๋อของข้าไม่ได้รับบาดเจ็บสาหัส มิฉะนั้นใครจะรู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น เจียนเฉินมีสีหน้าบึ้งตึงหลังจากที่ได้ฟังนางกล่าว เขาไม่อาจยอมรับคำกล่าวของนางได้ ท่านจะต่อว่าข้าไม่ได้ มันเป็นพี่สามเองที่บอกให้ข้าสู้กับเขา บาดแผลเล็กน้อยเช่นนี้มันย่อมไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ นอกจากนั้นข้ายังไม่ได้ใช้อาวุธอันตรายอันใดเลย แต่มันเป็นเพียงแค่กิ่งไม้ ถ้าหากต้องการจะต่อว่าใคร คงต้องต่อว่าพี่สามที่ฝีมืออ่อนด้อยเอง ใบหน้าของหยูเฟิงหยานซีดเผือด แล้วก็จ้องมองเจียนเฉิน คำกล่าวของเจียนเฉินมีความเป็นไปได้ และนางก็ไม่อาจปฏิเสธพวกมันได้ไม่ว่าในทางใด แค่คิดเกี่ยวกับมัน อย่างไรคนที่พูดมันออกมาก็เป็นเพียงแค่เด็กเท่านั้น สวรรค์ก็ไม่อาจจะเชื่อว่าคำพูดที่ว่า ถ้าหากต้องการจะต่อว่าใคร คงต้องต่อว่าพี่สามที่ฝีมืออ่อนด้อยเอง ใบหน้าของหยูเฟิงหยานเปลี่ยนจากเขียวเป็นขาวสลับกันอย่างรวดเร็ว คำพูดเช่นนั้นมันไม่ได้หมายความว่าลูกชายของนางอ่อนแอกว่าคนพิการ ผู้ซึ่งไม่สามารถบ่มเพาะพลังเสียนได้หรอกหรือ ได้ยินในสิ่งที่เด็กคนหนึ่งกล่าวโจมตี อยู่เฟิงหยานช่วยไม่ได้ที่ไปยูซวงจะหัวเราะออกมา ขณะที่หลิงหลงนั่งอยู่ด้วย ใบหน้าที่ไม่แสดงความรู้สึกใด ๆ ก็จบไปอีกตอนหนึ่งแล้วนะคะสำหรับเทพกระบี่มรณะค่ะ <laughs> หนทางยังอีกยาวไกลนะคะ เรื่องนี้ก็ทะลุนะคะ ทะลุ 1,000 ตอนขึ้นไปค่ะ อยู่เป็นเพื่อนกันไปเรื่อยๆนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ติดตามช่องเอาไว้ค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้รู้ว่าวันอัปโหลดวิดีโอขึ้นไปแล้ว ยังมีคอนเทนต์ที่น่าสนใจอีกมากมายเลยนะคะ อยู่ในช่อง YouTube นะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆค่ะ แล้วก็รักษาสุขภาพกันดีๆนะคะ จนกว่าจะพบกับหวานได้ใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ